ซึ่งร้านที่เราจะเลือกในวันนี้นะคะก็คืออู๊ดเนื้อตุ๋นไม่ชอบรอ ในเรื่องของความรักอะตองเป็นคนที่ไม่ชอบรอเหมือนกัน แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นแซ่บอะเราก็รอได้ นุ่มมากทุกคน น้ำเขาหอมหวานอร่อยมากเลยอะนุ่มละมุนลิ้น สวัสดีค่ะ อยู่กับตองในรายการนู๋หิวนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศสบายๆที่ฝนตกอึมครึมนะคะ แต่ฟ้าปลอดโปร่งก็งงมากเหมือนกัน แล้ววันนี้ตองจะมาเอาใจสายเนื้อ คือเล็งร้านแล้วแหละว่าจะเอาเป็นอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับเนื้อตุ๋นดีกว่าเนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแอป Delivery เลยดีกว่า ซึ่งร้านที่เราจะเลือกในวันนี้นะคะก็คืออู๊ดเนื้อตุ๋นเราจะเลือกมาสัก3เมนูละกันพอดีพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปมาค่ะเริ่ม basic basic ก่อนละกันของร้านก็คือเกาเหลาเนื้อโอชา จัดไปลวกจิ้มไหมจ้าลวกจิ้มเนื้อโอชาอีกหนึ่งละกัน และอย่างสุดท้ายนะคะที่ตองจะเลือกก็จะเป็นข้าวเนื้อตุ๋นเอ็นแก้ว ซึ่งเอ็นแก้วเป็นยังไงเอ็นของเนื้อหรือเอ๊ะหรือยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันดีกว่าเนาะโอเคมาสั่ง3อย่างสั่งเลยละกัน ตอนนี้แอปกำลังค้นหาไรเดอร์ คือด้วยความที่ฝนมันตกไงทุกคน ปกติอะถ้าฝนตกอะเราก็จะไม่ค่อยสั่งอาหารกันใช่ไหมเพราะว่าสงสารพี่ๆไรเดอร์ แต่วันนี้หิวจริงๆไม่ไหวแล้วไส้จะขาดแล้ว ค่ะแล้วต่อจากเมื่อกี้นะคะที่เรารอว่าจะมีไรเดอร์รับเราไหมตองก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังตบมือทำไม ตบมือทำไมคือต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยตองเป็นคนที่ไม่ชอบรอแต่ว่าในเรื่องของของกินสมมติว่าเราไปร้านยำร้านหนึ่งที่แบบดังมากๆและแบบลูกค้าปกติร้านดังอ่ะลูกค้าก็จะต่อคิวแบบยาวเหยียดนุดคือเป็นคนที่ถ้าอยากกินอะไรก็ตามก็รอได้แต่ไม่เคยรออะไรไม่ได้เลย <laughs> ถึงไม่ชอบรอแต่อะไรที่สำคัญกับตองจริงๆอะตองเป็นคนที่รอได้ในเรื่องของความรักอะตองเป็นคนที่ไม่ชอบรอเหมือนกันแต่ถ้าผู้ชายคนนั้นแซ่บอะเราก็รอได้ <laughs> ไรเดอร์โทรมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปยืนรอไรเดอร์กันนะคะ ตึ้งตึ้งตึ้ง ด้วยความที่ฝนมันลงเม็ดไงทุกคนเราก็เลยต้องให้พี่เขาแบบขับเข้ามาส่งเราในร่มๆ ส่วนพี่เขานั้นก็คือเปียกมา เราต้องไหว้ย่อพี่เขาด้วย ได้มาแล้วค่ะ หาที่กินข้าวกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็พร้อมที่จะทานแล้ว หอมมาก หอมเนื้อ หอมเครื่อง หอมน้ำซุป หอมทุกอย่าง เราจะมากินกันที่เกาเหลาเนื้อตุ๋น ชิมน้ำก่อนละกัน น้ำเขาหอมหวานอร่อยมากเลยอะเราจะมากินเนื้อตุ๋นกันนะคะทุกคน นี่ ไหนกินกับผักบุ้งสิ ผักบุ้งเขากรอบมากทุกคน มา ตามด้วยลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นคำโตโต ลูกชิ้นอร่อยมาก กระเทียมเจียวร้านนี้นะคะ เขาจะใช้ของใหม่ทุกวันนะ จะไม่ใช้ของเก่าเลย มันก็เลยแบบหอม ทำให้แบบน้ำเกาเหลาของเราเนี่ยหอมมาก อุ้ยชอบมากเลยเป็นเกาเหลาที่ถ้าสมมติว่าที่ร้านเขายังเปิดให้นั่งกินอ่ะไม่ต้องปรุงเลยแล้วยิ่งช่วงนี้ใช่ปะเราต้องสั่งมากินที่บ้านอ่ะก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าเครื่องปรุงที่บ้านจะไม่มีอะไรเงี้ยคือกินอย่างนี้ได้เลยอร่อยแล้ว เป็นรสชาติที่พอดีมากน้ำซุปของเขานะคะก็เป็นน้ำซุปตุ๋นยาจีนนะคะทุกคนมาต่อด้วยข้าวดีกว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วนี่คือเอ็นแก้ว เราจะเริ่มชิมก่อนเลย รสชาติของเอ็นแก้วอ่ะตอนแรกตองคิดว่ามันน่าจะเป็นเอ็นที่แบบกรุบๆเหมือนเอ็นหมูอ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่อ่ะมันนุ่มๆหนึบๆหน่อยอ่ะคือร้านเขานะคะต้มจนเปื่อยมันก็เลยแบบนุ่มละมุนลิ้นพวกความอร่อยเนี่ยเราต้องกินกับน้ำของเกาเหลาอันนี้ดีมากกินเข้ากันคือต้องยังไงถ้าสั่งร้านนี้นะต้องกินด้วยกันถ้าใครจะสั่งข้าวร้านอู๊ดเนื้อตุ๋นนะคะก็คือพลาดไม่ได้เลยกับ2เมนูนี้ยังไงก็ต้องสั่งมากินคู่กันซึ่งมันดีมากทุกคนว้าวนุ่มมากทำไมเนื้อนุ่มขนาดเนี้ยนี่เขาน่าจะตุ๋นเนื้อประมาณ20ชั่วโมงได้นะคะทุกคนเพราะว่าเนื้อนุ่มมากเลย ต่อไปนะคะเราจะมาลวกจิ้ม ซึ่งลวกจิ้มเนี่ยถ้าขอเดานะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปอดหรือเปล่าแต่ขอเดาว่าน่าจะเป็นปอดของเนื้อนะคะอันนี้นะคะน่าจะเป็นเนื้อตุ๋นอันนี้น่าจะเป็นเนื้อลวกอันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันที่เนื้อตุ๋น เนี่ย เนื้อตุ๋น นุ่มมากทุกคนนุ่มแบบนุ่มเลยอะเหตุผลนะคะที่ตองเลือกกินทุกอย่างกับน้ำเกาเหลาเนี่ยเพื่อความแบบลื่นคอกินแล้วแบบเฮ้ยมันจะฟินบวกขึ้นไปอีกอันนี้นะคะเป็นเอ็นแก้ว แน่เอ็นแก้วของเรา อันนี้หนึบมากดีอร่อยเราจะไปกันต่อที่มันเป็นปอดหรือเปล่าไม่รู้แต่เราคิดว่ามันจะเป็นปอดมันก็ต้องเป็นปอด คือเอาจริงๆปะขอสารภาพว่าปอดอะไม่เคยทานเลยอะเขาจะมีความขมนิดๆ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นความขมหรือว่าเป็นรสชาติของกระเทียมขออีกรอบขอชิมปอดอีกสักรอบนะคะรสชาติเขาเนี่ยเป็นยังไงกันแน่เพื่อความมั่นใจ เริ่ม รสชาติคล้ายๆตับแต่มีความหนึบๆตรงแบบขอบๆอะลวกจิ้มนะคะเขาก็ต้องมีน้ำจิ้มแล้วเปิดเป็นแม่ค้าก่อน เมื่อกี้นะคะเราราดน้ำจิ้มไปแล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมเนื้อที่แบบถูกประโลมด้วยน้ำจิ้ม จะมาลองกินเนื้อลวกก่อนเลยแล้วกันนะคะแน่ พอใส่น้ำจิ้มเข้าไปอ่ะเขาจะมีความแบบมีความเผ็ดขึ้นมาอีกถ้าให้ตองระหว่างเนื้อลวกกับเนื้อตุ๋นตองเลือกเนื้อตุ๋นเพราะรู้สึกว่ามันนุ่มกว่าอุ้ยอันนี้คือผ้าขี้ริ้วหรือเปล่าใช่ผ้าขี้ริ้วหรือเปล่านะลองชิมกัน อร่อยเฮ้ยดีอ่ะอันนี้ดีปกติผ้าขี้ริ้วมันจะกรึบๆใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะแบบนุ่มกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเอาไปตุ๋นมันก็เลยได้ความแบบสัมผัสที่นุ่มกว่าน้ำจิ้มเนี่ย ต้องขอแนะนำนะคะว่าเหมาะกับคนที่ชอบรสชาติของความเผ็ดแต่ถ้าใครที่ทานเผ็ดมากไม่ค่อยได้เนี่ยก็ขอให้แบบราดน้อยๆแล้วกันไม่ก็ค่อยๆเอาจิ้มทีละชิ้นไปมีความเผ็ดอยู่ไหนมีอะไรอีกนี่แล้วกันนี่ คือเมื่อกี้นะคะทุกคนที่เราแบบไปรับอาหารตอนที่พี่ไรเดอร์เขามาส่งอ่ะคือต้องบอกเลยว่าไม่กล้าเล่นอะไรเลย เพราะว่าสงสารพี่เขามากอ่ะด้วยความที่พี่เขาต้องขับรถตากฝนไปเอาอาหารให้เราทานแล้วตัวพี่เขานะเปียกแบบโซกเลยอะเปียกทั้งตัวไม่มีตรงไหนที่ไม่เปียกอ่ะแล้วคือเราเห็นแล้วแบบ คือก็รู้สึกผิดด้วยที่แบบดันมาสั่งอาหารตอนที่แบบฝนตก แต่ก็ต้องมองอีกมุมนึงว่าบางทีพี่ไรเดอร์เขาอาจจะต้องการออเดอร์ในช่วงฝนตกก็ได้ คือช่วงเนี้ยก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นช่วงของโควิดอะเนาะแบบแล้วช่วงนี้ก็คือโดนล็อกดาวน์กันแบบล็อกดาวน์หนักมากห้างเฮิงอะไรก็คือโดนปิดหมด ทุกคนก็คงจะแบบได้รับผลกระทบจากโควิดนี้เป็นอย่างมากแหละ ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ดูแลรักษาตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพ ไปไหนก็ใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตปัญหานี้ไปพร้อมๆกันนะคะ หวังว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปเร็วๆนี้ค่ะ มาค่ะ เราจะไม่ดราม่า เราจะกินแล้วก็มีความสุขกับการกินไปพร้อมๆกันนะคะ จริงๆอ่ะอยู่บ้านอ่ะ การที่ล็อกดาวน์แล้วแบบอยู่บ้านแบบ work from home อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำอาหารกินกับครอบครัวได้อย่างมีความสุขได้นะคะ หากิจกรรมทำอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่กับครอบครัวก็ได้ มองในแง่ดีโลกสวยปะใครเป็นบ้างอยู่บ้านแล้วแบบนั่งจัดบ้านทำบ้านเป็นคาเฟ่ไหมทุกคน อันนี้ก็คืออีกหนึ่งไอเดียนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็ทำกัน เพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่อยากจะออกไปไหนใช่ปะเพราะว่าก็กลัวเชื้อโรค เราก็อาจจะแบบจัดบ้านให้เป็นมุมคาเฟ่ไว้ถ่ายรูปเก๋ๆลง IG อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเราอะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของอาหารมากมายขนาดนั้น แต่เราเป็นสายกินค่ะทุกคน ถ้าตองทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร เรามีหน้าที่ก็คือกินค่ะ กินเป็นนะ แต่คือไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะแต่ก็กินเป็นงงไหม ค่ะมาสรุปอาหารจากร้านอู๊ดเนื้อตุ๋นกันนะคะ 3 เมนูที่ตองเลือกสั่งมาเนี่ยก็คือเป็นเมนูเนื้อตุ๋นเหมือนกันทั้ง 3 อย่างเลย แต่ว่ามันก็แค่แตกต่างกันไปว่าแต่ละเมนูก็คือเกาเหลาก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งไปเลยนะคะ ส่วนข้าวก็จะเป็นอีกเนื้อสัมผัสหนึ่งไป ส่วนอันนี้ก็คือลวกจิ้มก็ได้เนื้อสัมผัสที่แบบ แน่นๆ เนื้อเน้นๆนะคะ กินกับน้ำจิ้มก็คือแบบได้รสชาติของความอร่อยที่แตกต่างกันไปในแต่ละเมนู ก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปสั่งในแอป Delivery ในร้านของอู๊ดเนื้อตุ๋นกันได้นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของตองแล้วนะคะ ในรายการนู๋หิว พบกันใหม่ในเทปหน้าตองจะพาไปชิมอะไร อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย